วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเหมียวมาทำ ดอกกุหลาบตูมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้าสำหรับวัสดุนะคะจะมีทั้งหมด4เส้นนะคะ ใช้ริบบิ้น4เส้นความยาวที่80เซน จากนั้นนะคะจับทบและพับ ให้เหลือเหลื่อมประมาณนี้นะคะ ให้เหลือประมาณ3เซนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฐาน4กันนะคะ โดยการนำเส้นที่ยาวเข้าหาตัวเรานะคะ เส้นฝั่งที่ยาวเข้าหาตัวเอง มาทำฐาน4กันค่ะ จับเส้นที่1ตั้งไว้นะคะ แล้วก็เส้นที่2คล้องแบบนี้ เส้นที่3สอดจากด้านล่างจ้ะ เส้นที่4นะคะ สอดจากห่วงแรก ทำแบบนี้ค่ะ อันนี้คือฐาน4นะคะ ต่อไปจะขึ้นฐาน8โดยการจับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ พาดเฉียง พาดสับหว่างค่ะ เส้นด้านบนลงมา เส้นด้านข้าง มาค่ะ และสอดเก็บ กดเลยค่ะ จับเส้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมา1เส้น อันนี้คือทำวนขวานะคะ ทำลูกส้ม เส้นที่2พาด เส้นที่3และเส้นที่4ค่ะ จะเหลือด้านบนจะมีด้านบน4เส้นและล่าง4เส้นนะคะ ด้านบนนะคะ จับวางค่ะ เส้นแรก เส้นด้านล่างขึ้นค่ะ วาง ขึ้น สลับแบบนี้เลย วางขึ้น วางขึ้นค่ะ เส้นด้านล่างจะไม่เหลือแล้วนะคะ แล้วเราก็สังเกตที่เส้นถัดไปนะคะ จับออกมา เส้นด้านบนค่ะ วางเส้นด้านใน แล้วก็จับเส้นถัดมา สอด ห่วงแรกออกช่องแรกค่ะ เส้นที่2สอดห่วงแรกออกช่องที่2เส้นสุดท้าย สอดห่วงแรกออกช่องที่3ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนิดนึง จะได้ลักษณะนี้ค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ แล้วก็ดึง ในระหว่างดึงนะคะ ให้สังเกตตรงเส้นด้วยว่ามีเส้นไหนงอเส้นไหนพับหรือเปล่าค่ะ นี่เมื่อได้แบบนี้นะคะ จับมา1เส้นค่ะ นับฝั่งซ้ายนะคะ 3เส้น 1 2 และ 3 ค่ะ เอาเส้นที่เราจับนะคะ พาดหน้าเส้นที่3ค่ะ แบบนี้ ถัดมาค่ะ พาด3เส้น ก็คือจะพาดสับหว่างไปเรื่อยๆนะคะ พาดแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเหลือ3เส้นแบบนี้ค่ะ จับเส้นนี้นะคะ สอดจะมีห่วงค่ะ สอดช่องแรกออกห่วงแรก เส้นที่2 สอดช่องแรกออกห่วงที่2 เส้นที่3 สอดช่องแรกออกห่วงที่3ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ กลับด้านค่ะ นี่ จะสอดเก็บอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ เราจะสอดเก็บแบบนี้เลย จ้ะ พลิกกลับด้านดึงให้กระชับจ้า เมื่อได้แบบนี้นะคะ จับเส้นหนึ่งนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ นี่ แล้วเหมียวจะม้วนนะคะ ม้วนให้เป็นแบบนี้ค่ะ ให้เป็นห่วงแบบนี้ สอดหลังเส้นตัวเองค่ะ นี่แบบนี้ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เส้นที่2 ทำเหมือนกันค่ะ ม้วนรอบเส้นที่1 แล้วก็เอาเข้าไปอยู่ในห่วง ห่วงแรกนะ สอดใต้เส้นตัวเอง เส้นที่3 ม้วนตามแนว เข้าในห่วง และสอดใต้เส้นตัวเองค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เข้าด้านใน และสอดใต้ เส้นตัวเอง แบบนี้จ้า แมวขอดึงลงอีกหน่อย เส้นถัดมาค่ะ ม้วนไปตามเพื่อนเลยนะคะ สอดในห่วงและพยายามนะคะ หาช่องของตัวเองให้เจอนี่ ก็จะมาออกตรง มุมที่เราสอดนะคะ พยายามกดลงหน้าเส้นแรกนะคะ เพื่อไม่ให้น้อง ทับกัน นี่เส้นสุดท้าย นี่ได้แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับจ้า จากนั้นสอดเก็บนะคะ สอดเก็บตามแนว เมื่อสอดเก็บตามแนวแล้ว เราจะได้ดอกกุหลาบที่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ เห็นไหม โอเค วันนี้นะคะ เหมียวขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ